เรียนท่านประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดสระบุรีพันโทประพันธ์วรฉัตร ที่งบประมาณ ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านขึ้นไป กลางๆก็ 50-60 ล้าน เทศบาลเดี๋ยวนี้200 กว่าล้าน 300 ล้าน ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดของผมมีงบประมาณ นะฮะรักษาสุขภาพโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีได้สร้างเครื่องออกกำลังกายแทบทุกตำบลในจังหวัดสระบุรี นะครับอย่าจนคือนำอย่าจน คำว่าไม่เจ็บก็คือ หนึ่งท่านต้องทำใจให้
ขอภาพนิดนึงนะคะ ในเชิญท่านผู้สูงอายุดีเด่น ขอบพระคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานแล้วก็ให้เกียรติกับผู้สูงอายุนะคะก็ร่วมพิธีที่จะมอบโล่ นี้เป็นโล่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ยไม่ใช่ได้กันง่ายๆอำเภอหนึ่งได้เพียงนี้นะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะกิจกรรมสำคัญ นับวันเราก็จะสูงอายุไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติและก็วันครอบครัวประจำปีพุทธศักราช 2554 นะคะ
บัตรนะครับผู้สูงอายุดีเด่นของสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยนะครับประจำปี 2554 ครับ หลังจากรับมอบ
บริหารส่วนจังหวัดสระบุรีท่านรองอรรถพลวงศ์ไพบูลย์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะคะ ค่ะพลตรีประพล ศักดิ์สุภาผู้บังคับการจังหวัดสระบุรีนะคะ ค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สระบุรี เขต 1นะคะท่านปัญญาแก้วเหล็กค่ะ ค่ะคุณสุนันท์วงนิ่มนะคะผู้แทนพัฒนาสัง ก็จะเป็นพิธีแห่ดอกไม้ไหว้พระนะคะ ห้องนี้ทั้งหมดเลยนะคะเราจะ
ใส สดชื่นแล้วก็เป็นสิริมงคลนะก็ขออนุญาตให้ผู้แทนบางส่วนที่ไปแห่แต่ส่วนที่เหลือที่นั่งอยู่ในนี้ก็ยังนั่งอยู่ในนี้นะครับร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับ